Garmin อยู่ใช่ไหมถ้าท่านใช้ Garmin วิธีการวาดแผนที่ใต้น้ำสำหรับรุ่นที่ไม่มีแผนที่เป็นการวาดแผนที่สดใต้น้ำโดยตัวท่านเองเมื่อเข้าสู่หน้า จี พี เอส ซาวเดอร์ กดเมนูหนึ่งครั้ง กดเลือกแผนที่เดินเรือแต่ละท่านแต่ละรุ่นนะครับอาจจะแตกต่างกันแต่ปัจจัยเหมือนกันเลือก Fix Down Contour กด Select หรือกดยืนยันหรือกดเครื่องหมายถูกปุ๊บ เริ่มการบันทึก นะครับ ยอมรับ หลังนั้นท่านก็วิ่งเรือเลยนะครับ ด้วยความเร็วประมาณสักสองนอตสามนอตสังเกตการเปลี่ยนแปลงสีเขียวเหล่านี้คือวง ประเภทหัวแต่ละประเภทหัวมันจะมีความกว้างที่แตกต่างกันไปท่านก็วนนะครับวนไปเรื่อยๆกับหมายที่เรามีนะครับ กับหมายที่เรามีเดี๋ยวบางผม mark ไว้ให้นะอ่าให้เห็นง่ายๆนิดนึง ย้อนกลับ อ่าเราก็วิ่งไปเรื่อยนะครับเร่งเครื่องน้อยๆเร่งไปสักสองนอตสามนอตมันก็จะวาดนะครับเป็นลายละเอียด สำหรับท่านที่มีแผนที่ท่านก็สามารถทำแบบนี้ได้หรือท่านรุ่นที่มีแผนที่แล้วท่านก็สามารถทำขั้นตอนนี้ได้ท่านก็วิ่งเรือวนเรือไปเรื่อยๆนะครับณบริเวณหมายของเรา นะครับอุปกรณ์ก็ทำการวาดนะครับในขณะเดียวกันนะครับต้องเลทางนะครับเพราะท่านขึ้นอาจจะขึ้นไปวางไข่ข้างเกาะได้นะครับเพราะจริงๆแล้วการสร้างแผนที่เหล่านี้นะครับเราสามารถสร้างในกลางทะเลได้แต่วันนี้ลมแรงบังเลยมาสาธิตนะครับในบริเวณข้างเกาะนะครับให้เห็นว่ามันสามารถวาดแผนที่สดได้รายละเอียดมันจะขึ้นเส้นสีเขียวเหล่านี้บ่งบอกว่าคือจุดที่เราเข้าไปแล้วเราก็เวียนออกนะครับเพื่อให้ลายเส้นมันเพิ่มขึ้นนะครับอ่ามันก็จะวาดเรื่อยสังเกตไหมครับตรงนี้เมื่อกี้ในแผนที่ไม่บอกความลึก แต่ตอนนี้มันบอกความลึกมาแล้วน้ำยี่สิบสี่นะครับเดี๋ยวมันก็จะวนไปเรื่อยๆ มันก็จะวาดเป็นรายละเอียดแบบนี้ขึ้นมานะครับ Garmin ทุกรุ่นนะครับตั้งแต่ ห้า ซี วี ขึ้นมาสามารถทำได้หมดนะครับอ่าท่านก็วนเรือนะครับวนเรือ วนวนวนตามเส้นสีเขียวถ้าท่านเข้าไปในนี้แสดงว่าทางแล้วสังเกตลายน้ำนะครับมันก็จะมีการสร้างต่อต่อต่อกันมา มันดีอย่างไรกับการสร้างแผนที่ใต้น้ำหนึ่งในการกลุ่มที่ต้องการจิกนะครับก่อนที่ท่านจะไหลเรือเรือไหลไปทางไหนไหลไหลไปทางที่หนาที่ที่บาง ลายแผนที่เหล่านี้มันจะบอกท่านได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยววังจะวนให้ครบนะครับอ่าขั้นตอนเหล่านี้อาจใช้เวลาเท่านี้นะแต่เมื่อครั้งต่อไปท่านวิ่งเรือเข้าหมายนี้นะครับ โอ้ช่วยท่านได้เยอะเยอะมากๆนะครับเพราะว่าเรามีแผนที่เป็นของตัวเองและเป็นแผนที่สดสดหมายถึงการวาดขณะนั้นโดยใช้หัวซาวเดอร์ในการอ่านค่าแล้วบ่งบอกความลึกจากเมื่อกี้ต้นคลิปสังเกตว่ามันจะไม่มีความลึกบอกนะครับแต่พอเราวาดแผนที่โดยผู้ใช้มันก็จะมีตัวเลขความลึกบอกประมาณนี้ขึ้นมานะครับ วันนี้ลมลมแรงครับ ลมแรงเลยอยู่ข้างเกาะก่อน ก็เลยได้โอกาสมาทำข้อมูลแล้วมีหลายท่านถามเรื่องของการวาดแผนที่ใต้น้ำเนาะระหว่างวิ่งเจอหมายเดี๋ยวลองเลยว่ากัดไม่กัดเนาะนี่ครับเจอหมายอีก อ่าก็วนไปเรื่อย อ่าเมื่อเต็มแล้วนะครับกดเมนูนะครับที่แผนที่ถ้าเกิดท่านเข้าแผนที่เพชรอย่างเดียวก็ไม่ต้องเข้าตามนี้เนาะแต่หลักหลักการยังเหมือนเดิมกด select เข้าไป นะครับเข้าที่ Fix Down Contour เหมือนเดิมกด select นะครับหยุดการบันทึกกด select ปุ๊บนะครับเรียบร้อยครับมันก็จะเซฟนะครับอ่ามันก็จะปรากฏในแผนที่นะครับแนะนำว่าอย่าสร้างหลายที่นะเพราะมันจะลายเต็มแผนที่หมดพอเราซูมออกครับมันจะเป็นอ่าครอบให้เห็นนะครับว่านี่ว่าเป็นพื้นที่ที่เรามีการวาดมาแล้วนะครับอีกเทคนิคนึงจากบังวุดภูเก็ตกับท่านที่มี Garmin สวัสดีครับ